แนวทางการยกระดับการให้บริการประชาชนของสถานีตำรวจ ตามนโยบายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละสถานีได้มีการดำเนินการตามแนวทางการยกระดับการให้บริการประชาชนของสถานีตำรวจไปแล้วอย่างไรหรือไม่ และผลเป็นประการใด จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำการสุ่มตรวจการปฏิบัติงานตามแนวทางที่กำหนดไว้ โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า การสุ่มตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้ จะทำการสุ่มตรวจโดยการแอบบันทึกภาพและเสียง เพื่อให้ได้เห็นถึงการปฏิบัติงานจริงของสถานีตำรวจบางแห่งในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง โดยทำการสุ่มตรวจในด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง สุ่มตรวจการให้บริการณสถานีตำรวจ ในด้านบุคลิกภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ การให้บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว การดูแลความสะอาดห้องน้ำและการจัดพื้นที่จอดรถสำหรับบริการประชาชนที่มาติดต่อราชการ สอง สุ่มตรวจการให้บริการนอกสถานีตำรวจ ในกรณีประชาชนแจ้งหรือร้องขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบในพื้นที่ สาม สุ่มตรวจจุดเน้นในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันปราบปรามและงานจราจร ในด้านการอบรมปล่อยแถวสายตรวจก่อนปฏิบัติหน้าที่ การอำนวยความสะดวกด้านงานจราจรแก่ประชาชน ทีมสุ่มตรวจได้เดินทางมาถึงสถานีตำรวจแห่งนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที และได้เดินสำรวจบริเวณหน้าสถานีตำรวจแห่งนี้ จนเวลาประมาณ แปดนาฬิกา พบว่าสถานีตำรวจแห่งนี้ไม่มีการรวมแถวของเจ้าหน้าที่สายตรวจเพื่อเคารพธงชาติและอบรมชี้แจงปล่อยแถวแต่อย่างใด ต่อมาทีมสุ่มตรวจได้จำลองสถานการณ์ว่าจะเข้าไปแจ้งความเอกสารหายในห้องบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวของสถานีตำรวจ พบว่าในห้องดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่รวมสามนาย แต่งเครื่องแบบเรียบร้อยหนึ่งนาย และอีกสองนายไม่ได้แต่งเครื่องแบบ เจ้าหน้าที่ยศสิบตำรวจตรีผู้รับแจ้งความเอกสารหาย มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อยแต่งกายดี
ถ้าผมสอบถามเนี่ยครับผมโดนใบสั่งในสอนอมักกะสันนะครับแต่ทีเนี้ยใบสั่งหาย ผมต้องทำยังไงครับ
ก็ไปขอเขาที่เขาได้เลยเขามีอยู่แล้ว
แต่ว่าโรงพักอื่นทำไม่ได้ใช่ไหมครับ หมายหมายความว่าผมมาแจ้งที่นี่ได้ไหมว่าใบสั่งมักกะสันหาย
แจ้งได้แต่ไม่ต้องแจ้งหรอกมันมันไปคัดได้เลยไปคัดแล้วไปเขียนโซ่ได้เลย
ไม่ต้อง คัดคัดนี่คือทำไงครับ
คือไม่ต้องไปคัดหรอกไปบอกเขาว่าอย่างน้อยก็ วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้หาถูก
แต่เมื่อทีมสุ่มตรวจได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พบว่าเจ้าหน้าที่ดังกล่าวยังให้คำแนะนำไม่ชัดเจนนัก ทีมสุ่มตรวจได้ไปสำรวจบริเวณห้องน้ำของสถานีตำรวจแห่งนี้ พบว่ามีความสะอาดพร้อมให้บริการประชาชน ส่วนสถานที่จอดรถนั้น พบว่าไม่มีการจัดไว้เป็นการเฉพาะเพื่อให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการ แต่ให้จอดรวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีดังกล่าว ทีมสุ่มตรวจได้จำลองสถานการณ์ว่าผู้แจ้งได้เกิดเหตุถูกรถยนต์คันอื่นขับปาดหน้า แล้วใช้อาวุธปืนออกมาข่มขู่ โดยการโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุที่หมายเลขโทรศัพท์ของสถานีตำรวจ
สวัสดีครับเออโทรแจ้งเหตุนะครับ พอดีพอดีผมขับรถมาครับทีนี้ ทีนี้ปรากฏว่ามันมีรถขับมาปาดหน้าผมแล้วก็ ผมเห็นเขา ชักคล้ายๆไม่แน่ใจว่าเป็นปืนหรือเปล่าครับผม ผมจำจำไม่จำทะเบียนไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าเป็นรถกระบะอีซูซุสีดำ มีเลขสองเลขสามอยู่ข้างหลังนะครับ
รถกระบะสีดำอ่ะ
ครับ
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวแจ้งจราจรให้มุ่งมุ่งหน้ามามาทางธัญญะมาทางวัดอะนะ
เออผมผมเข้ามาทางวัดแล้วจะเข้ามอเตอร์เวย์อะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคไปไป
ครับ อยู่หน้าร้านเป็ดพะโล้นายต่อยเลยครับ ครับผมผมรถเอ่อรถเก๋ง วีออสนะครับ ไอ้ยรถเก๋งอัลติสครับหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าสี่ห้าครับ
เอาเราเราเราจะรอตำรวจเหรอ
รอรอได้ไหมครับผมก็อยาก
ไม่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 ต้องรอให้ ขับมาแล้วเดี๋ยวมามามาถึงไอ้ตรงที่จะเลี้ยวไป ไอ้ใต้มอเตอร์เวย์มันจะมีป้อมตำรวจมามาแจ้งตรงนั้นก็ได้
พบว่าเจ้าหน้าที่ผู้รับสายพยายามบอกให้ผู้แจ้งไปแจ้งเหตุที่ป้อมยาม แต่ผู้แจ้ง ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาพบ ผู้แจ้งรออยู่ประมาณ สามสิบ นาที จึงมีสายตรวจเดินทางมาพบที่จุดเกิดเหตุ สายตรวจทั้งสองนายแต่งกายเครื่องแบบเรียบร้อยให้บริการดีให้คำแนะนำดี แต่มีสายตรวจหนึ่งนายสูบบุหรี่ขณะพูดคุยกับผู้แจ้ง โดยเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง สายตรวจได้โทรศัพท์มาสอบถามความเรียบร้อยกับผู้แจ้งอีกหนึ่งครั้ง
โอ้ขอบขอบขอบคุณมากเลยครับโทรมาเป็นห่วงเป็นใยครับ <laughs> ขอบขอบคุณขอบคุณมากครับ <laughs> ถึงสักพักหนึ่งแล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับ ครับครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ต่อมาเวลาประมาณ แปดนาฬิกา ทีมสุ่มตรวจได้ไปสุ่มตรวจบริเวณแยกที่มีการจราจรหนาแน่น พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอยู่เฉพาะภายในป้อมยามทำหน้าที่ควบคุมไฟสัญญาณจราจร ทีมสุ่มตรวจเดินทางมายังสถานีตำรวจแห่งนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เมื่อมาถึงได้เข้าไปจอดรถยังลานจอดรถของสถานีตำรวจด้านหลังสถานี โดยทีมสุ่มตรวจพบว่าสถานีตำรวจแห่งนี้มีพื้นที่คับแคบ ภายนอกดูไม่สะอาดเท่าไหร่นัก เนื่องจากสภาพแวดล้อมเป็นสถานที่ก่อสร้างหลายส่วน แต่อย่างไรก็มีการจัดสถานที่จอดรถไว้สำหรับบริการประชาชน ซึ่งจัดทำเป็นลานจอดรถไว้บริเวณด้านหลังสถานี รองรับการจอดรถของประชาชนได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คัน ต่อมาที่เข้าไปตรวจสอบภายในห้องน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลังสถานี ติดกับที่จอดรถ พบว่าอยู่ในสภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว ด้านหน้าห้องน้ำมีการจัดตารางเวรทำความสะอาดไว้ เพื่อรอรับการตรวจจากผู้บังคับบัญชาทุกวัน ต่อมาทีมสุ่มตรวจได้จำลองสถานการณ์ว่ามาทำการแจ้งความเอกสารหายและปรึกษาข้อกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ พบว่าช่วงเวลาดังกล่าวมีประชาชนมาใช้บริการอยู่เป็นจำนวนมาก มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและพนักงานสอบสวนอยู่ปฏิบัติหน้าที่รวมสามนาย ทุกนายแต่งเครื่องแบบเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ประจำวันยศดาบตำรวจและพนักงานสอบสวนยศร้อยตำรวจเอก ที่ทำหน้าที่รับแจ้งความ มีบุคลิกภาพที่ดี กิริยาวาจาสุภาพ
เรื่องพวกนี้มันเป็นคดีที่ยอมความได้ไง
นะฮะ
เออถ้าเราไปติดตาม
อืม
แล้วก็ตกลงกันได้มันก็จบ
นะฮะ
เออแต่ถ้าเราบอกไม่ยังไม่อยากไปติดตามแล้วก็มาหาให้ร้อยเวรตามให้นี่ไงมาถึงโรงพักร้อยเวรก็ไกล่เกลี่ยให้เราเขาคืนเงินมันก็จบเหมือนเดิม
นะฮะ อืมอืม อืม
ก็ประมาณนี้
ครับ
เออที่น้าบอกว่าเราถ่ายสามใบใช่ไหม
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไร
แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ได้สองที่สิ
แล้วทุก
อ่ะเราต้องไปทำทุกที่ไหมล่ะ
แล้วทุกที่มันต้องใช้นี่หมดไหมอะคะ
ก็ต้องใช้หมดทุกที่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปถ่ายใหม่
เมื่อปรึกษาข้อกฎหมายเรื่องการถูกหลอกลวงจากการซื้อสินค้าออนไลน์ เจ้าหน้าที่ทั้งสองได้ให้คำแนะนำว่าผู้แจ้งสามารถติดตามการสั่งซื้อสินค้าดังกล่าวจากผู้ขายเบื้องต้นด้วยตัวเองก่อน หากพบว่าไม่สามารถติดตามได้ สามารถมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนท้องที่ที่เกิดเหตุให้ช่วยติดตามได้อีกด้วย ทีมสุ่มตรวจได้จำลองสถานการณ์ว่าผู้แจ้งได้เกิดเหตุถูกรถยนต์คันอื่นขับปาดหน้าต่อมาคนขับคู่กรณีได้ลงมาจากรถมีกิริยาท่าทางข่มขู่ผู้แจ้ง โดยกำหนดจุดเกิดเหตุห่างจากสถานีประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที โดยทีมผู้แจ้งได้โทรศัพท์ไปแจ้งเหตุที่หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพต้องการแจ้งเหตุอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะพอดีขับรถแบบ เอ่อเกือบจะชนกันนะคะแล้วเหมือนแบบ คู่กรณีเขาไม่ค่อยพอใจอะค่ะเขาเหมือนแบบขับแล้วเขาก็เบรกขับแล้วก็เบรกอยู่เงี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ตรงเอ่อรังสิตนครนายกซอยยี่สิบเจ็ดอะค่ะ
แล้วคันนี้เป็นรถอะไรกับรถอะไรคะ
เอ่อของของดิฉันเป็นรถรถเก๋งค่ะโตโยต้า
พบว่าโทรไปติดยังศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่นอกเขตจังหวัดที่เกิดเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ที่รับไม่สามารถเข้าใจพื้นที่ที่เกิดเหตุได้
สวัสดีค่ะ
ค่ะได้โทรเหตุเอ่อทำร้ายร่างกายหรือเปล่าคะ
โดยเมื่อแจ้งเหตุเสร็จประมาณสิบนาที
ยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายกันนะคะแต่ว่าคือเขาถือไม้ออกมาขู่อะค่ะ
มีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามาสอบถามยังจุดเกิดเหตุว่าอยู่บริเวณใด
อยู่ตรงปากซอย รังสิตนครนายกยี่สิบเจ็ดอะค่ะ
จากนั้นอีกห้านาทีมีเจ้าหน้าที่โทรมาอีกสายสอบถามว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณใดเช่นเคยซึ่งรวมเวลาประมาณสามสิบนาที
ค่ะจอดอยู่ตรงหน้าร้านพม่าเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะใช่
จึงได้มีเจ้าหน้าที่สายตรวจเข้ามาพบ
คือผมกลัวว่า
ตรงไหนตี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 ไหน
แค่ช่วงเนี้ยค่ะแล้วเขาก็พอเสร็จเขาก็ขึ้นไปเลย
กลัวขับออกไปแล้วมันมีปืนแล้วมัน นั่นนะครับ
ดีนะนั่นเราไปไปพาอะไร เราจะประสงค์จะแจ้งความแจ้งอะไรบ้างไหม
ไม่เป็นไรแค่ขอกลับบ้านปลอดภัยพอแล้วครับแม่
บ้านบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านผมอยู่เนี่ยฮะอยู่ในมอเกษตรนี่แหละแต่ผมจะยูเทิร์นกลับไปทางโน้น
อ๋อทางใต้สะพานเนี่ยนะ
ใช่
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงได้สอบถามถึงพฤติการในการเกิดเหตุ ตรวจสอบอาการบาดเจ็บของผู้แจ้งและตรวจร่องรอยความเสียหายของรถยนต์ว่ามีหรือไม่ พร้อมแนะนำให้ผู้แจ้งว่าหากประสงค์ติดใจดำเนินคดีสามารถเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนได้เมื่อผู้แจ้งไม่ติดใจดำเนินคดีจึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์นำผู้แจ้งออกจากจุดเกิดเหตุอย่างปลอดภัย ทีมสุ่มตรวจได้ไปสำรวจบริเวณหน้าสถานีตำรวจพบว่าในเวลา แปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่สายตรวจมีการเข้าแถวเคารพธงชาติและมีการประชุมอบรมปล่อยแถวก่อนออกปฏิบัติหน้าที่เป็นปกติ ต่อมาทีมสุ่มตรวจได้ไปสำรวจบนถนนบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรและเจ้าหน้าที่สายตรวจอยู่ปฏิบัติงานบริเวณหน้าห้างและจุดกลับรถดังกล่าว การสุ่มตรวจสถานีตำรวจแห่งต่างๆข้างต้น ได้พบทั้งข้อดีและข้อบกพร่องในหลายประการด้วยกัน เพื่อให้การยกระดับการบริการประชาชนของสถานีตำรวจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ครบถ้วนตามแนวทางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้ พลตำรวจโทชัยวัฒน์ เกตวรชัยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลและขับเคลื่อนการยกระดับการบริการประชาชนของสถานีตำรวจในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จึงได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมเพื่อชี้แนะและให้คำแนะนำด้วยตนเองอีกส่วนหนึ่ง
พนักงานป้องกันสรุปมีนายตำรวจเวรเนี่ยสองคนหรือสามคนร้อยเวร ร้อยเวรประชากรเท่าไหร่ สามแสนกว่า ตอนนี้เทียบ โต๊ะ โต๊ะทรายที่ท่านรองนายกเขาสั่งเนี่ย พี่ฝากเรื่อง ซี ซี ที วี นะ
ครับ
ไม่ได้เลยมัน
ใช่ครับใช่ครับผมผมพูดเดี๋ยวผมจะปรับเพราะว่า
แล้วในขณะที่มันยังใช้การไม่ได้เนี่ยก็ต้องให้ทางฝ่ายของเราฝ่ายสืบสวนหรือว่าฝ่ายอะไรเนี่ยไปเดินดูว่า
ครับผมเตรียมครับเราจะ
ให้มันคอย support ไว้เผื่อเกิดเหตุจุดไหนที่มันเป็นสุ่มเสี่ยงที่มันจะต้องเพิ่มเนี่ยก็ประสานไปปกติถ้าไม่เอาเอกชนแต่จริงๆประสานเอกชนเขาก็เขาก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้วไม่งั้นประสานจังหวัดเลยก็ได้
ใช้
ห้องน้ำห้องท่าเขาใช้กันยังไง ผัดมีกี่คนเนี่ยที่เฝ้า
วันละแปดชั่วโมงมีสี่คนครับ
เนี่ย
ไม่ต้องสั่ง
เรามีเครื่องมืออะไรในการประชาสัมพันธ์เนี่ยไอ้เรื่องของแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายหรือว่าการให้บริการต่างๆ
น้ำทั้งระยะยาวและก็ระยะสั้น ระยะยาวก็คือเครื่องของทางข้างใต้นะครับซึ่งเป็นเครื่องถาวรระดับ ยี่สิบ นิ้วขึ้นไปนะครับ เครื่อง ยี่สิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ยวางไปเรียบร้อย
จบแล้วทำเอกสารครบแล้ว ก็สืบเนื่องจาก การที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณต้องการจะให้มีการ ปรับปรุงการพัฒนาการบริหารงานบนโรงพักเนี่ย เพื่อดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสิบเวร การใช้วาจาสุภาพ องค์ความรู้ที่จะโต้ตอบ กฎหมายใกล้ตัว อย่างเงี้ย พวกสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับพวกท่านเนี่ยเป็นฟันเฟืองผมบอกให้ จุดแตกหักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวผมไม่อยู่ที่ผบตร ไม่ได้อยู่ที่ผู้การหรือว่ารองผู้บัญชาการ จุดแตกหักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อยู่ที่ผู้กำกับ อยู่ที่โรงพัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โรงพักอันนี้คือจุดแตกหัก เพราะพวกท่านเนี่ย จะสัมผัสกับประชาชนโดยตรง ท่านเป็นมดงานท่านเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่จะสามารถไปสัมผัส สร้าง กลไกต่างๆให้ประชาชนยอมรับ และเข้าใจนะครับ การบริการบนโรงพักนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสิบเวร การใช้วาจาสุภาพ องค์ความรู้ ที่จะโต้ตอบ กฎหมายใกล้ตัว อย่างเงี้ย พวกสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับส่วน นอกสถานที่ก็อย่างที่บอกนะ การขอความช่วยเหลือ การไปพบปะประชาชนในมิติต่างๆ เครื่องอำนวยความสะดวกที่เราจะช่วยในการขับเคลื่อนและสร้างอิมเมจก็มีหลายช่องทางนะครับ อย่างเช่นไลน์ในส่วนของพื้นที่โรงพักเนี่ยผมไปดูเนี่ยที่จอดรถเนี่ยคับแคบจริง จัดให้บริการกับประชาชนที่มา ติดต่อประสานงานกับทางโรงพักเนี่ยได้ไม่กี่ที่ได้สี่ห้าคันหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะขอเพิ่มเติมในเรื่อง ซี ซี ที วี นะครับ ในทุกโรงพักในทุกสภ.เนี่ยไปสำรวจในพื้นที่สิ่ง เหล่านี้ ซี ซี ที วี เนี่ย มันสำคัญมากหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมมือ จากพวกท่านอย่างดียิ่ง ผมเชื่อว่าถ้าทุกโรงพักเนี่ยมีความตั้งใจและทำได้ขนาดนี้ไม่ต้องไปเอาดีกว่านี้ละเอาอย่างที่ผมเห็นสัมผัสได้เนี่ย ผมเชื่อว่า ภาพพจน์ของตำรวจเราเนี่ยประชาชนเขายอมรับได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยก็ขอบคุณนะครับไม่มีอะไรก็ จบปิดการประชุม
ภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ